เพลิงได้ลุกไหม้นะครับ อาคารบ้านเรือนตอนนี้น่าจะข้างบนน่าจะหมดแล้วนะฮะ สำหรับที่เกิดเหตุนี้ก็อยู่บริเวณถนนธำรงประสิทธิ์ครับ หน้าธนาคารออมสิน สาขานครพนม แล้วก็ เลยต่อไปก็จะเป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ ซึ่งขณะนี้เจ้าที่ก็กำลังควบคุมเพลิงอยู่นะครับ ท่ามกลางประชาชนนะครับที่มา ดูเหตุการณ์เป็นจำนวนมากครับ ซึ่งขณะนี้นะครับก็ กำลังควบคุมเพลิงอยู่นะครับ ไม่ให้ลุกลามไปที่อื่นนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ดับรถดับเพลิงนะครับ ก็มากันจากหลายที่ด้วยกันนะครับ ขณะนี้ชั้นที่ ที่สองนะครับ ก็ไฟได้ลุกไหม้เกือบน่าจะทั้งหมดแล้วนะฮะซึ่ง ก็เป็นบรรยากาศการ รายงานแบบสดๆนะครับ เหตุเพลิงไหม้นะครับ เรากำลังตรวจสอบดูว่าที่ที่เกิดเหตุนั้นเป็น เป็นบ้านหรือว่าเป็นร้านนะครับ ตอนนี้ก็ ทางดับเพลิงนะครับ ก็กำลังควบคุมเพลิงอยู่นะฮะ ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อช่วงประมาณสิบนาทีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ตอนนี้บ้านได้พังลงมาแล้วนะครับ บ้านได้พังลงมาแล้วนะฮะ นะครับ ครับ ก็ ตอนนี้ครับทางเจ้าที่ก็กำลังควบคุมเพลิงอยู่นะฮะ ซึ่ง เป็นเหตุเพลิงไหม้นะครับ อยู่ที่ถนนธำรงประสิทธิ์นะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนธำรงประสิทธิ์นะครับ หน้าธนาคารออมสินมานะครับนี่ครับ แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารนะฮะซึ่งขณะนี้ก็เจ้าที่กำลังควบคุมเพลิงไม่ให้ ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงนะครับ นะครับ ซึ่ง เราก็จะไปสอบถามนะครับสำหรับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ว่าเพลิงนั้นได้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ นะครับ นะครับ คือเพลิงได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ ใช้เวลายังไม่ถึงสามสิบนาทีนะ อาคารชั้นบนของบ้านก็ถูกไฟลุกไหม้ นะครับแทบทั้งหมดแล้วนะฮะ นะครับ ตอนนี้เจ้าก็เจ้าที่กำลังควบคุมเพลิงอยู่นะฮะนะครับ ชั้นที่สองนะครับ ได้พังลงมาแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ นะครับ ก็อันนี้คือพิกัดที่เกิดเพลิงไหม้ก็คือถนนธำรงประสิทธิ์นะฮะ ถนนธำรงประสิทธิ์ ประชิดเลยนะฮะประชิดกับ บ้านที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ อันนี้เป็นรถกระเช้าด้วยนะฮะเป็นรถกระเช้าด้วยนะครับ
ไม่มีครับ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หกห้องฮะ ค่าเสียหายยังประเมินไม่ได้ฮะสาเหตุก็คิดว่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรหรืออย่างไรก็ต้องรอให้ท่าน ทางตำรวจเขาไปตรวจสอบอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้ดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับ
เอา ครับ